ไข่กรรไกรก่อนกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรจะเร็วขึ้นนะคะสามสี่กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ทันไหมคะทันไหมคะ อ้าวได้ทีละคู่คู่แรกก่อนคู่แรกก่อนสามสี่คู่แรกนะคะสามสี่พร้อมค่ะเริ่มคู่แรกค่ะ สามสี่กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรรอดค่ะคู่สองคู่ที่สองสามสี่ที่สองวันนี้พร้อมนะคะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ ไปแล้วหนึ่งคนไปแล้วคู่ที่สามคู่ที่สามคู่ที่สามพร้อมค่ะพร้อมค่ะสามสี่เริ่มนะคะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50แม่แมวแม่แมวแม่แมวไปตั้งเลย แม่แมวออกไปแล้วแม่แมวมาสองมือเลย ต่อไปคู่ที่สี่ค่ะคู่ที่สี่ขยับมาพร้อมนะเริ่มกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ไปแล้วหนึ่งคนไปแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวแถวจะเหลือที่สั้นที่สุดนะคะเริ่มค่ะพี่วันพร้อมนะคะเริ่มค่ะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50ไปแล้วไปแล้วหนึ่งคนไปแล้ว ออกแล้วแถวไหนเหลือยาวที่สุดคะแถวไหนเหลือยาวที่สุดพร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะคะเริ่มกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาท 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเย้ เสมอเสมอเริ่มค่ะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรว้าว ต่อไปคุณโจ้ สองสามสี่เริ่มกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 50 2 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมได้กรรไกร เริ่มค่ะสามสี่พร้อมนะคะเริ่มค่ะกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ เล็กไปซะแล้ว ที่ไหนชนะคะแถวไหนชนะที่ได้คะแนนเยอะที่สุดแถวไหนชนะใครแพ้เอาคนที่แพ้ก่อนคนที่แพ้คนที่แพ้ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลยคนที่แพ้ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย คนที่แพ้ตั้งแถวเลย ตั้งแถวเลยตั้งแถวเลยคนที่แพ้ตั้งแถวต่อแถวเลยค่ะคนที่แพ้ค่ะคนที่แพ้ตั้งแถว คนที่แพ้หนึ่งคนก็ตั้งแถวโอเคเอาเลย คนที่แพ้นะคะสามสี่อันนี้ชนะหมดเลยเหรอคะเก่งจังเลยอ่ะ คนที่แพ้สามสี่ค่ะเพลงบ้านน้องนะเราพูดมาเริ่มค่ะบ้านน้องอยู่ฝั่งกระโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเพียงกันทุกทีมามามาดีต่างออกรักกันรักกันนะ บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกระนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเพียงกันทุกที
ห่อกลับบ้านไม่ได้นะคะ ห้ามห่อกลับบ้านนะ ห้ามใครห่อกลับบ้านนะ
แขกขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เปิดหลายๆวัน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
พี่แขกขอบคุณ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเด้อ
กลุ่มนี้ได้ยังพี่ปู อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเอามาค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะ มันจี๊ด อร่อยค่ะ ปี๊ดปี๊ดตรงนี้ อร่อยไหมคะ
ยังมอง
เย็นชื่นใจค่ะ
วันนี้ก็มาเย็น
นี่นะมันร้อน
เต้นเสร็จก็ทานไอศครีมนะคะ
วันนี้ยัง
อร่อย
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 เขาขายเป็นกิโลไม่ใช่เหรอ
กิโลก็มี ถ้วยก็มีถ้วยละ20ละมั้งอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้หวานไปนะหวาน
นี่เหรอนี่เหรอ
ไม่รู้นานบอกแล้ว
แต่คิดว่าคง
เดี๋ยวไม่ใช่20
กิโลละ100คนอื่นก็ไม่ได้ ถ้าไม่ได้ไปนี่ไม่มีใครมาทำใจเลยเครียดเลยนะ
ทางนี้ค่ะ อร่อยไหมคะ